ภาพถ่ายหนึ่งใบอาจซ่อนเรื่องราวต่างๆเอาไว้ได้มากมาย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อดีตสยาม Old Thai Story ครับ วันนี้เราจะค่อยๆมาเปิดภาพบันทึกความทรงจำผ่านภาพเก่าๆในอดีตที่หลายๆท่านอาจไม่เคยได้เห็นมาก่อน และนำภาพเหล่านั้นมาทำให้เคลื่อนไหวดังตัวอย่างที่เห็น และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปย้อนเวลากันเลยครับ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร หรือวัดแจ้ง ช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบสาม ถึงปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด คลองมหานาค ช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม โรงพักพลตระเวนบางรักช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ทางซ้ายคาดว่าน่าจะเป็นถนนสุรวงศ์ ส่วนด้านหน้าคาดว่าน่าจะเป็นซอย สามสิบหก โรงภาษี ทิวทัศน์ของถนนบำรุงเมือง ถนนสายประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของสยาม ภาพถ่ายช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม บรรยากาศของถนนเจริญกรุงราวปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เป็นช่วงเวลาที่สยามกำลังก้าวเข้าสู่ความทันสมัยอย่างเต็มตัว วันพิธีเปิดการเดินรถรางไฟฟ้าสายแรกของสยามในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เราจะเห็นผู้คนชาวสยามจำนวนมากออกมายืนรอชมเทคโนโลยีชนิดใหม่กันอย่างเนืองแน่น วิถีชีวิตของผู้คนบนถนนเจริญกรุงราวปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ท่าเรือย่านราชวงศ์ราวปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กับชายคนหนึ่งกำลังหาบของไปยังเรือ ถนนมหาชัยในปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ด้านซ้ายมือคือเรือนจำสร้างในสมัยรัชกาลที่ห้า ปัจจุบันคือสวนสาธารณะรมณีนาถ วัดอรุณราชวรารามในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ร้านขายเหล้าฝรั่งของคนชั้นสูงในสังคมสยาม ภาพถ่ายในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ภาพการบรรจุยาลงหีบเพื่อเตรียมส่งให้ทันขบวนรถไฟเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบ สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม พ่อค้าหาบเร่พระนครราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม แยกสุรวงศ์ในอดีต ภาพถ่ายราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำการไปรษณีย์โทรเลขในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณเจริญกรุง สามสิบหก รถลากพระนครในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด กับผู้โดยสารสายชิว พระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่เจ็ดในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ถนนเจริญกรุงราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด โรงสวดคริสเตียนจีนในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ สะพานพระพุทธยอดฟ้าราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ถนนราชดำริในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รถเร่ขายยาในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สะพานพระพุทธยอดฟ้าในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ตลาดผลไม้สะพานหัน พระนครในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด วิถีชีวิตของผู้คนและการสัญจร พระนครในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สนามม้าราชกรีฑาสโมสรในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม กลุ่มชายกำลังสาละวนกับการอัดแก๊สใส่ลูกโป่ง สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ย่านเยาวราชในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม การสัญจรบริเวณสี่แยกราชวงศ์ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ภาพการทำบุญเลี้ยงพระในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คาดว่าน่าจะเป็นพิธีงานแต่ง ท่าเตียนในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ